ที่กำลังจะเกิดขึ้น
คอนเสิร์ตคู่ใช่ไหมครับ
นะฮะ
Double Trouble
เจ้าชม
Double Trouble ครับผม
เป็นไงบ้างเอ่ยความพร้อมเตรียมไปถึงไหน
เป็นไงบ้าง ความ
ก็จริงๆ ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าจริงๆแล้วก็เป็นคอนคู่ครั้งแรกของผมกับพีพีด้วยอะไรเงี้ยเพราะเราก็ จริงๆทำอะไรกันมาเยอะมากเลย แล้วก็ไอคอนคู่นี่ก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับว่ามันจะเกิดแล้วมันก็ไม่ได้เกิดสักทีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ด้วยช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ ออกจาก จบ BKPP Project มาต่างคนก็ต่างไปทำงานเดี่ยวของอะไรกันมาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นช่วงจังหวะโอกาสที่ดีที่เราจะได้กลับมาทำอะไรด้วยกันในวาระนี้ที่ต่างคนก็ต่างไปเติบโตแล้วก็ทำอะไรกันมาอะไรเงี้ยก็ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเพราะว่าด้วยรูปแบบด้วยสเกลด้วยอะไรเงี้ยครับก็ ผมว่า มันน่าจะมีอะไรใหม่ๆทั้งการเปลี่ยนแปลงในช่วงวัยของเราแล้วก็การกลับมาเจอกันของผมแล้วก็พีพีแล้วก็รวมถึง part เดี่ยวของแต่ละคนด้วยอะไรเงี้ยครับ
แฟนคลับขัดใจว่าทำไมไม่ราชมังไปเลย
อะไรนะฮะ
แฟนคลับขัดใจทำไมไม่ราชมังไปเลย
มันจะมีคนมาเหรอพี่ราชมัง
ลองไหมเปลี่ยนสถานที่ดู
ของตน
ลองไหมลองไหมลองเปลี่ยนไหม
ลองเปลี่ยนสถานที่ดู
อะไรนะฮะ
ลองเปลี่ยน
ลองเปลี่ยนดู
ทันไหมทัน
ดู
เราต้องเปลี่ยน
ไหม
อย่าเลยครับ
แล้ว
<laughs> อย่าเลยอย่าเลยกลัวกลัวผมว่าจริงๆแล้วหมายถึงว่ารูปแบบโชว์ ของความเป็นผมกับพีพีอะไรเงี้ยพอเราอยู่ในสถานที่ที่มันเป็น indoor มันก็จะได้ความอบอุ่นด้วยอะไรเงี้ยครับนะ
ทำไม
คนว่าจะกดบัตรไม่ทัน เออ
ครับ ก็ เดี๋ยวจริงๆแล้วมันจะมีการ set up เรื่อง plan อะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วมันน่าจะมีการทำ slope ขึ้นไปหรือว่าการจัด layout ด้วยจริงๆแล้วพื้นที่มันค่อนข้างใหญ่มากเลยครับคิดว่าน่าจะมีการจัดวาง ให้สามารถไปถึงคนได้ทั่วถึงด้วยอะไรเงี้ยครับ
ขอย้อนกลับไปว่าทำไมถึงทิ้งเวลาระยะเวลานานขนาดนี้ถึงเพิ่งมี
ผมว่ามันเป็นเรื่องจังหวะและโอกาสจริงๆครับหมายถึงว่าตอนนั้นด้วย BKP Project มันก็ควรจะมีมันก็กำลังจะมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ด้วยโควิดหรือว่าด้วยอะไรต่างๆก็ตามอะไรเงี้ยโปรเจกต์ที่มันจบไปมันก็ทำให้เหมือน วาระนั้นมันก็เหมือนผ่านไปแล้วเหมือนกับว่ามันก็ยังไม่มีจังหวะที่มันเหมาะที่จะกลับมาจัดด้วยกันสักทีอะไรเงี้ยรวมถึงต่างคนก็ต่างมี plan เดี่ยวที่มันจ่อรออยู่ด้วยเลยเหมือนกับว่าเราก็เลยสวิชไปทำนั่นทำนี่กันอะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวคนเบื่อแล้วเจอหน้ากันบ่อยแล้วต้องเว้นแป๊บหนึ่งค่อยกลับมาเจอ
อ๋อ
คุณพีพีเขาบอกว่าชื่อคอนเสิร์ตเขาเป็นคนคิด
กันใหม่ อะไรนะฮะ
ชื่อคอนเสิร์ตเขาเป็นคนคิด
Double Trouble
ก็ดูเป็นตัวเขาดีนะฮะ
แล้วตัวเราล่ะ
ดูผมเป็นคนแก้ปัญหามากกว่าครับ
อ่ะเดี๋ยว
เป็น trouble shooter
เรามีปัญหาอะไรอะ
เราไปดูไม่ได้
เรามีปัญหาอะไรอ่ะ
อะไรนะฮะ
สร้างเรื่อง
อะไรนะฮะเขา
เขาบอกเราเป็นคนสร้างเรื่อง
สร้างเรื่องนั้นเป็นคนแก้
ผมเนี่ยคนแก้ปัญหาเลยครับผมเนี่ย ทำงานง่าย ได้หมดตามใจเขาหมดเลยชื่อคอนเสิร์ตผมยังให้เขาตั้งเลยเห็นไหมล่ะ
คือตามใจหมดเลย
ตามใจครับยังไงก็ได้ครับ
แปลว่าถ้าในคอนเสิร์ตนี้พีพีให้บิวกิ้นทำอะไรก็จะทำ
ถ้าผมทำได้นะครับ
แล้ว part talk มันจะเยอะไหมคะแบบความหยุ่มอะไรเงี้ยหลายคนว่าเออโชว์เท่าไหร่
มี record ไว้นะ
talk เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
ก็ผมว่าจริงๆแล้ว part talk อาจจะเป็นเรื่องของ transition เข้าโชว์มากกว่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วหมายถึงว่าพอเป็นคอนเสิร์ตคู่เราก็พยายามจะ เน้นไปทางโชว์มากกว่าอะไรเงี้ยทั้งใน part ของโชว์คู่กันโชว์เดี่ยวของแต่ละคนแล้วก็รวมถึงการที่เราก็จะ blend guest บางท่านเข้ามาช่วยเหมือนกับว่าเติมทำให้เคมีมันแสบขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้มี guest กี่คน
โอ้ จริงๆมีทั้งที่ confirm แล้วกับ
อืม
ทั้งที่เหมือนกับว่ายังไม่ confirm อะไรเงี้ยครับ
ใครอะใครที่ confirm แล้วอะค่ะ
ฮะ
ใครอะใครอะ
แง้ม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 อักษรย่อ
ฮะ โอ้ก็เป็นคนคุ้นคนเคยกันนี่แหละครับอะไร
เออ
คนที่เคยทำงาน
อย่างเงี้ยคนคุ้นคนเคย
อักษร
ด้วยกัน
อ่า
ใช่
เป็นคำใบ้คำใบ้ได้ไหม
อักษรย่อบสพ
โอ้โห
ฮะ
อ๋อสอพอ
บสพ
มันก็คือ
ไผ่เนาะ
อันเดียวหรือเปล่า
รอเล่นรอเล่น
เออ
เขามาอยู่แล้วเขาก็มาเป็นโชว์ไดอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
อ๋อ แต่ว่ายังไม่ได้ให้กดบัตรใช่ไหมคะ
ยังครับยังครับ
แล้ววันไหนล่ะซ้อมนิวแล้วเราจะบอก
บอกเลยไหม
เขา warm นิ้วรอกันแล้ว
นี่เขาไม่ให้บอกเนี่ยคุณการ์ดเขาไม่ให้บอกเนี่ย
ใกล้แล้วใกล้
เออเออ
เนี่ย
แล้วใช่ไหมใกล้แล้ว
ใกล้แล้วอีกประมาณไม่เกิน เนี่ยไม่กี่เดือนนี่แหละครับ
เออ
อย่างส่วนในของ
ใช่ครับ
line up
เดือนอะไรมันมีเหรอ
ในส่วนของ line up หรือ part โชว์หรือว่าอะไรเงี้ยลงตัวหมดหรือยังพี่กิ้น
ก็จริงๆแล้วโครงใหญ่ค่อนข้างนิ่งแล้วนะครับหมายถึงว่าเรื่องของฟังก์ชันโชว์ว่า โชว์คู่ของเรามันจะมี part ไหนบ้างแล้วก็หมายถึงว่าฟังก์ชันของโชว์มันจะเป็นยังไงบ้างรวมถึง part เดี่ยวของแต่ละคนรวมถึง part ที่เราจะเอา guest เข้ามาแทรกตรงไหนหรือว่ามันจะมี บอกว่าโครงสร้างโชว์มันเป็นยังไงบ้างอันนี้ผมว่าค่อนข้างเกือบจะนิ่งแล้วแต่หมายถึงว่าหลังจากนี้มันเป็นเรื่องของ detail การทำ scene ในนั้นและว่าจะทำยังไงให้มันออกมาตอบโจทย์ฟังก์ชันที่วางไว้นะครับ
คิดไหมคะว่าจะตีกันไหมคะ
เออ
ไอ้นะฮะ
อืม
ยม
ผมเกิดมานะพี่ผมนะไม่เคยตีกับใครเลยนะ
เอา เอาละ
ไม่เคยมีปัญหากับใครเลยเป็นคนที่ฮะ
เอาละ
เป็นคนที่แบบรักความสงบแล้วก็รักสันติที่สุดแล้ว
จริงเหรอ
ใช
พอ่ล่าสุดพี่เห็นบิวกิ้นไปตีกับไอจีแล้ว
อ๋อใช่ คือผมมา schedule ไว้ใช่ไหมแล้วมันก็อ้าวถ่ายไปรูปสุดท้ายมันกลายเป็นรูปดำมืดเฉยเลย
เออ
แล้วมันก็ลงไปจะเป็นชั่วโมงแล้วอ่ะมันก็ไปแล้วอาจจะลบก็เดี๋ยว
ก็อะไรอยู่
อัลกอริทึมเสียอีกเรา
เออ
ก็เลยลงเติมไปเลยอีกรูปหนึ่ง
คือ
กลายเป็นอัลกอริทึมเสียหมดเลยทั้งสองโพสต์
คือไม่เคยตีกับใครเลย
ไม่เคยตีกับใครเลยครับพี่รักสงบ
รักสงบ
แต่ถึงรบเราไม่ขลาดเราคนไทย
เออ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งคือวันนี้เจอไม่เจอนานคิดผอมลงไปเยอะมาก
ผอมลง
ทำงานเยอะเหรอคะ
ก็ จริงๆช่วงนี้ทำงานไม่ค่อยเยอะครับทำงานไม่ค่อยเยอะก็เลยไม่ค่อยเจอใคร
ไม่
เศรษฐกิจก็ไม่ดีช่วงนี้
เศร้าเหรอนี่เศร้าเหรอ
ไม่เรื่องลูก
ก็
ตอบแบบ
ดูแลสุขภาพดูแลสุขภาพฮะก็
มันหรือว่าเป็นเพราะว่าตอนนั้นลดน้ำหนักแล้วมันไม่กลับมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันกลับขึ้นมาแล้วอันนี้คือ
อ๋อ
ดึงลงมาใหม่อะไรเงี้ย
สาเหตุที่ต้องดึงลงเพราะว่า
ก็
เรามีโปรเจกต์อะไร เอาละเอาละ
หลาย
ฮะ
เอาละเอาละ
คนบอกว่าหุ่น ดีขึ้นมากอะค่ะ
อ๋อ <laughs> ตอนนี้ผม คอนเสิร์ตใช่ผมทำคอนเสิร์ต
เออ จริงเหรอ
จริงจริง
แต่เห็นบอกว่าจะมีแบบมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า
มีเซอร์ไพรส์ก็มีตลอดทั้งปีแล้วฮะก็คิดว่า ไม่ได้มีแค่คอนเสิร์ตปีนี้นะก็คิดว่าเดี๋ยวอีกไม่เกินเนี่ยไม่กี่เดือนนี้มันก็จะมีอะไรแบบมาบอกเล่าสู่กันฟังกันทุกคนได้แบบตื่นเต้นกันไปเรื่อยตลอดทั้งปีเลยครับ
อ่า ซีรีส์คู่เหรอ
อะไรนะฮะ
ซีรีส์คู่กันเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เอออย่างนี้เลยเหรอ
ไม่รู้ผมไม่รู้เลยฮะ
ถ้าเธอไม่มีพิรุธอะมันจะไม่
เลิกลักอยู่นะ
ผม
เป็นไร
พี่อย่าจี้ผมดิ คือผมก็ทำงานไปผมก็อะไรอย่างนี้ไง
เพราะว่าหลาย
อ่ะพูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
เออ
เพราะหลายคนบอกว่าเออแบบดูเหมือนกินฟิตหุ่น
เศรษฐกิจมันไม่ดีครับพี่ช่วงเนี้ยผม
เออ
อืม
ก็
เกี่ยวอะไรกับ
ไม่ firm ขึ้นนะ
ทำงานทุกวันนะคะตอนนี้
ไม่มีงานไม่มีอะไรผมก็กินแกบกินอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีอะไรกิน
ก็เลยผอมลง
ใช
เอาไหนบอกเป็นเมื่อก่อนเป็นมดงานตัวเล็ก
่ เป็นมดงานแต่ทุกวันนี้พอไม่มีงานก็หาเช้าไม่ได้ค่ำก็ไม่ได้กินนะฮะ
น่าสงสารเนาะ
ใช่
เรื่องสาร
เออ
น่าสงสาร
นะ
แต่ได้ข่าวคิวแน่นทุกวันนะคะ
ในเรือล่ะ
ๆเออ
ได้ข่าวคิวแน่นทุกวันนะเราไม่มีงาน
อะไรนะ งานซ้อมพี่ซ้อมนั่นซ้อมคอนเสิร์ตเนี่ยฮะใช
เออ่
เอาล่าสุดเพิ่งเปิดช่อง YouTube คู่กันคือยังไงคะ
ครับก็จริงๆแล้วผมว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นของตัวโปรเจกต์ คู่นี้แหละที่เรากำลังอาจจะมีคอนเสิร์ตด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็หมายถึงว่ามันก็อาจจะมี อะไรคู่กันอีกอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรที่มันอยู่ในโปรเจกต์เนี้ยโปรเจกต์ของ Billkin and PPKritt Double Trouble เนี่ยที่มันก็จะค่อยๆมาระหว่างทางหรือว่าหลังจากนั้นอีกอะไรเงี้ยครับ
เราก็เลยอยากจะบอกเล่า
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบคอนเทนต์คู่เดี๋ยวจะไปลงช่องบิวกิ้นจะไปลงช่องพีพีเดี๋ยวก็จะเหมือนกับว่ารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึงไปลงช่องคนนึงอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าเราก็ทำช่องใหม่เลยครับผม
ช่องเดียวไปเลย
ที่ขอย้อนกลับไปนิดนึงนะว่าจริงๆน้ำหนักลดลงไปเยอะไหมน้ำหนัก
คิดกลับมากับ มันผอมลงเยอะแค่ไหน
ไปนะครับ
ลดลงไปเยอะไหม
เออตอบไปยังอันนี้ตอบไปยังเมื่อกี้
ลดลงเยอะแค่ไหน เออ
น้ำหนักลงไปนี่คือตอบไปยัง
ยังไม่ได้ตอบเลย
เออ
ครับเมื่อกี้
น้ำหนักลด
ยังไม่ตอบเลยว่า
น้ำหนัก
เยอะไหมคะ
เออลงไปเยอะแค่ไหน
firm ขึ้น
อ๋อลง น่าจะประมาณ 4-5 โลอะไรเงี้ยครับไม่เยอะมากไม่ได้เยอะมากครับ
ซึ่งเป็นความตั้งใจที่จะอยู่
ตั้งใจครับตั้งใจ
แปลว่าชอบน้ำหนักของเราในช่วงนี้
ก็ มันก็จะเป็นช่วงๆบางช่วงเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะอยากจะดั้มลงมาบางช่วงก็จะอยากรู้สึกว่าเอ๊ะอยากจะเอากลับขึ้นไปอะไรเงี้ยครับเป็นแบบแล้วแต่อารมณ์ครับ
ตอนนี้พอหรือยังหรือจะลดอีก
ประมาณนี้พอแล้วครับผมประมาณนี้อะไรเงี้ย
แต่เป็นความตั้งใจใช่ไหมคะคือการลดน้ำหนักไม่ได้แบบเพราะว่าหลายคนห่วงว่าเอ้ยไม่สบายหรือเป็นอะไรหรือเปล่าเออ
ตั้งใจครับ สบายดีใช่
เอ อ
สบายดีครับใช่
อันนี้คือเลขซิกแพคเหรอคะ
ก็แข็งๆอยู่บ้างแหละ
ไหนไหนอะไม่เห็นเห็นเลยอะ
ไหนขอดูหน่อย
ไม่ได้เดี๋ยวคอนเสิร์ตครับผม
แสดงว่าบอก
อาจจะ
แปลว่าใน
กันนะว่า
ไปคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
ไม่
เฉลยแล้ว
ได้เห็น
คอนเสิร์ตเดี๋ยวจะซื้อบัตรด้วยนะครับผม
แสดงว่าพร้อมโชว์ในคอนเสิร์ต
เฉลยแล้วจบ
โอ้ยยังครับยังครับผมเป็นคนขี้อายครับ
โอเค
หลายคนคาดหวังแล้วนะ
เออ
พีพีดีกว่าพีพีซิกแพคอย่างนี้เลย
อ๋อ
เดี๋ยวไปพี่พีพีถอดเสื้อ
แล้ว รู้ได้ไง
อะไรนะฮะ
รู้ได้ยังไงคะ
ก็เขาชอบถ่ายรูปโป๊ๆลง IG เขาก็ทุกคนก็เห็นใช่ไหมล่ะ
จริงเหรอ
จริงนี่ตอนนี้เขาก็ไปเป็น global star อยู่ต่างประเทศแล้วผมก็
อ่า
เห็นเขาเดินเปล่าเห็นเขาเดิน
เออ
เอาเดินแบบ
แบบเปล่า
เห็น
ยาก
เออ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างโอเคไหม
พี่น่าสงสารพีพีเหอะ
ให้เกียรติ
ไม่กลัวพีพีเอาคืนเหรอคะ
กับการเดินของเขานะ
เออ
เวลาเขาออกมาเดี๋ยวพีพีเอาคืนแล้วเนี่ยไปล้อเขา
ไอ้นะฮะ พีพีเขาก็เตรียมตัวจะทำร้ายจิตใจผมอยู่ตลอดเวลาแล้วล่ะ
ได้ไง
โดนทำร้ายบ่อยเหรอ
ประจำเลยครับพี่
อ่ะโอเคฝากคอนเสิร์ตเถอะ
โอ้ย
อ่ะฝากคอนเสิร์ตฝากคอนเสิร์ต
ก่อนพี่เดี๋ยวคอนเสิร์ตจะไม่ตีกันละ
ให้รอกดบัตรให้รอกดบัตร
ครับผมก็สำหรับคอนเสิร์ตนะครับ Billkin and PP Krit นะครับ DoubleTroubleConcert นะ จริงๆ ตอนนี้ก็เริ่มจะแบบ hint อะไรมาเรื่อยๆ ระหว่างทาง แล้วก็หลังจากนี้ก็น่าจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมรวมถึงทุกคนก็น่าจะ get vibe หรือว่าธีมของคอนเสิร์ตมากขึ้นว่ามันจะออกไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ทั้งโซเชียลมีเดียของ BillkinEntertainment แล้วก็ PPKritEntertainment นะครับ แล้วก็ฝากติดตาม
ค่ะ
Billkin and PPKrit Official ด้วย ซึ่งก็จะมีอะไรที่ หวังว่าทุกคนจะตื่นเต้นแล้วก็ชื่นชอบออกมาเรื่อยๆ ระหว่างทางก่อนที่จะไปถึงคอนเสิร์ตหรือว่าหลังจากนั้นด้วยนะครับ
อ่า
อ่ะฝากหนังบ้างเพราะว่าแฟนๆต่างประเทศเยอะฝากเป็น inter fan นิดนึงอ่
ภาษาอังกฤษเลยค่ะ
แล้วที่ว่า
inter fan เลย
ะ
ฝากเราฝากทุกคนเลยเหรอ
ในฐานะ global คนหนึ่ง
Inter fan เลย inter fan เลยพี่กิ๊ก
อ่ะทีละภาษาเลยค่ะ
ขอบคุณคนไทยก่อน
ขอบคุณไทยครับได้ครับก็จริงๆ อย่างที่ผมบอกเลยผมดีใจมากที่เหมือนกับว่ามีโอกาสได้มาเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องหลานม่านะผมว่า มันเป็นความโชคดีของผมจริงๆที่หมายถึงว่า ทางพี่พัฒน์แล้วก็ GDH รวมถึงทีมงานหลายๆคนอะไรเงี้ยเขาอยากจะให้ผมมาเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ยผมว่า ผมมาในไทม์ไลน์แบบแทบจะเลยครึ่งทางของงานนี้มาแล้วด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ละทีมงานหลายๆคนทีมงานทุกฝ่ายเขาเตรียมงานกันมาเขียนบทกันมาหลายปีมากๆอะไรเงี้ยดีใจที่เขา เชื่อใจผมแล้วก็เห็นศักยภาพในตัวเราให้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอของหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าเราก็มีโอกาสได้ออกไปเล่าเป็นเหมือนคนเบื้องหน้าออกไปเล่าอะไรเงี้ยแต่ก็จริงๆแล้วหนังเรื่องนี้มันประสบความสำเร็จ ด้วยความสามารถแล้วก็ศักยภาพของคนอีกไม่รู้กี่ร้อยคน ตั้งแต่คนทำ pre-pro คนเขียนบทคนถ่ายทำจนถึง post production อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็รวมถึงทีม GDH ด้วยนะครับ ทีมโปรโมทด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจมากผมดีใจมากแล้วขอเป็นตัวแทนขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนภาพยนตร์ไทยเล็กๆนะครับหลานม่าแล้วก็ทำให้ตอนนี้เราก็มีโอกาสได้ไปสู่ต่างประเทศมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฝาก inter fan
inter fan หน่อยค่ะ
Inter fan
ให้ ฝากว่า
Thank you Thank you
ฝาก
ให้ดีอ่ะขอบคุณ
ฝาก
เขามี
ที่
ขอบคุณกับ
น้ำหนัก
อ๋อ
การตอบรับ
ประเทศเออ
แล้วก็อย่าลืมไปดูหลานม่ากัน
ได้ครับ And so now Lanma is currently entering many cinema in many countries, so I hope that you guys gonna have an opportunity to watch this movie and enjoy the story that we all try to communicate, and hope you guys gonna enjoy it, and one day hope that I will have an opportunity to see you all ครับ
Thank you.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ